ปวดหัว
ปวดหัว
เวียนหัวแล้วก็มึนหัวค่ะ
อาการนี้มันเป็นหนักขนาดไหนคะแม่ปวดหัวเวียนหัว
เป็นจนแบบว่าบ้านหมุนนะคะนอนเนี่ยลุกขึ้นมาลุกเดินไม่ได้
อ๋อลุกเดินไม่ได้เลย
ค่ะ บ้านหมุน
บ้านหมุนเลยใช่ไหมคะคุณแม่มีอาการคลื่นไส้อะไรด้วยไหมคะ
ค่ะ มีค่ะมีแต่ก็ทานยาหมอควบไปค่ะ
อืม ทานยาหมอควบอยู่ตอนนั้นมันเป็นมานานไหมคะแม่อาการที่เป็น
ค่ะ อาการที่เป็นนี่เป็นมานานแล้วค่ะเพราะว่า
เป็นมานานแล้ว
มีภาวะเลือดจางด้วย
อ๋อมีภาวะเลือดจางด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้อาการนี้บ้านหมุนนี่แบบว่าที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วเราต้องดูแลนี่มันเป็นขนาดไหนคะของคุณแม่เนี่ยที่รู้สึกว่าต้องรีบดูแลรักษาอาการเนี่ย บ้านหมุนน่ะค่ะ
คือก็คือไปหาหมอทีนี้หมอบอกว่ามันก็มีหลายปัจจัยคือ
ค่ะ
บางทีก็เป็นที่เราความดันเราสูงด้วย
อ๋อมีภาวะความดันสูงด้วยนะคะค่ะ
ค่ะความดันสูงด้วยแล้วก็อาจจะเป็นที่เลือดเราไม่ดีด้วย
เลือดไม่ดีด้วยนะคะอ๋อก็เลยส่งผลให้เราเกิดอาการเวียนหัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
บ้านหมุนเลยนะคะคุณแม่แล้วคุณแม่ได้มาตัดสินใจทานผลิตภัณฑ์
ค่ะ
KO นี่เห็นจากที่ไหนคะ
เห็นจากที่โฆษณาค่ะ
เห็นในโฆษณานะคะอ๋อทำไมถึงมั่นใจได้สั่งซื้อมาทานเลยคะคุณแม่ที่เห็นในโฆษณา
ใช่ค่ะ ก็ ลองมาหลายยี่ห้อแล้วลองมาหลายผลิตภัณฑ์แล้วก็ไม่ดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็เลยว่าเออลองอีกสักตัวดิเผื่อจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเคยทานมาหลายยี่ห้อแล้วแต่ว่ามันยัง
ใช่ค่ะไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมคะคุณแม่หลังจากที่ทานแล้วเรารู้สึกว่าอาการเวียนหัวบ้านหมุนของคุณแม่ดีขึ้นนี่ประมาณกี่แผงคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
กี่เม็ด
รู้สึกว่าจะ10 เม็ดนะคะ
10เม็ดนี่คือดีขึ้นเลยดีขึ้นแบบไหนคะคุณแม่
ค่ะ 10 เม็ดนี้ทานอยู่5 วันวันละ2 เม็ดเช้าเย็นค่ะ
อืม 2เม็ดเช้าเย็นค่ะ
ค่ะพอดีขึ้นจากที่ว่าเราเวียนหัวตื่นเช้ามาเราจะเวียนหัวทุกวัน
อืม ค่ะ
มันก็เริ่ม10 เม็ดนี้เริ่มเบาลงละเราก็เลยว่าเอออาการเราดีขึ้น
อือฮึ อืม
เราก็เลยลองเม็ดหนึ่ง
ค่ะ
เม็ดหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเม็ดหนึ่งก็ดีขึ้นอีก
อ๋อเม็ดหนึ่งก็ดีขึ้น2 จากตอนแรกทานครั้งละ2เม็ด
ก็เรา ค่ะ จาก ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ลดลงเหลือครั้งละ1เม็ดอืมค่ะ
1เม็ดค่ะ ดีขึ้น
ตอนหลังจาก1เม็ดนี่มันดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่อืม
ใช่ค่ะดีขึ้น
อย่างอาการผลลัพธ์ที่ในการทานเนี่ยคุณแม่ว่ามันหายไหมคะอาการเวียนหัวบ้านหมุนของคุณแม่
หายนะคะคิดว่าดีขึ้นเพราะ
อืมคิดว่าดีขึ้นเนาะ
ว่าเริ่มแค่กล่องแรกก็รู้สึกได้เลยอะค่ะ
โอ้กล่องแรกนะคะทุกคนคุณแม่รู้สึกว่าดีขึ้นเลยนะคะทุกคนนี่ก็คือคุณแม่ยืนยันนะคะว่าหลังจากที่ทาน
ค่ะ ค่ะ
KO แล้วอาการดีขึ้น
ค่ะดี
ตั้งแต่แผงแรกเลยใช่ไหมคะคุณแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ 10เม็ดแรกเลยค่ะ
10เม็ดแรกเลยนะคะก็อยากให้คุณแม่นะคะฝากถึงทุกคนนะคะที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะฝากว่าถ้าใครมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนเนี่ยคุณแม่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ KO ยังไงคะคุณแม่
ค่ะมาทานดูนะคะเพราะว่าของเขาดีจริงๆค่ะ
อืม
อ๋อลองมาหลายยี่ห้อแล้วไม่ตอบโจทย์ค่ะแต่ตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะอยากให้ลองดูกันค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็คือเสียงยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะจากคุณแม่นะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราไปนะคะสำหรับใครนะคะที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะปวดหัวระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีนะคะผลิตภัณฑ์ KO ของเราตอบโจทย์มากๆนะคะโทรเข้ามาปรึกษาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ